ข้างกันนี่ใคร อ๋อน้องเกดว้ายน้องเกดน้องเกดสวยจัง เฮ้ยน้องเกดสวย อุ้ยพี่ชา พี่ชา อุ้ย พี่เห็นเปล่า มันก็จะไม่เห็นหนูก็อยากได้หนูน่ะนี่ ฉันน่ะอยากได้ลูกสาวฉันค่ะเนาะ พี่เอาใครเอาชาไปพี่ไปหาชานี่ นี่ เห็นยังว่าได้ใครพอดี เห็นยังว่าเราได้ใครพอดี พี่ใคร แต่เรา ขอจากช่องหนึ่งได้เดี๋ยวมันจะไม่ได้เลยสักคนโอ้โหแล้ว เอาไปทุกคน อันนี้ต้องได้ทุกคนละ นี่อะ มันไม่ได้แล้วอะ เห็นไอ้แน็กเห็นบักแน็กไหมเห็นลูกชายผมไหม เห็นยัง เห็นหรือยังอุ้ย แต่เขาอยู่คนละฝั่งกันไง
ลืมใส่คอนแทคเลนส์รู้แล้วลืม เจอข้างในนะคะทุกคนขอทางหน่อยนะคะ
น้องเกดน้องเกดเลยค่ะ ไม่หนูคนนี้ ไป นี่คนนี้ คนนี้นี่ ไปแล้ว เรารออีกคนนึงคนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด นี่หนูขอคนนี้ หนูขอคนนี้ โอ้ แน็กมันหน้าตาดีจังอ่ะ วาสนาผู้ใดเนาะของแท้เลยคนเนี้ยโอ้ย ไปเจอข้างในครับไปเลยลูกไปเลยไปเลย ใครไม่รู้เราเอาคนนี้ครับเนาะ ไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้วอย่าสนใจแล้วเอาคนนี้ อุ๊ยอุ๊ย ไม่เป็นหลักฐานอะไรใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นหลักฐานอะไรหรอกเนาะ ไม่เป็นหลักฐานอะไรเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเจอลูกข้างใน วาสนาใคร วาสนาใครไม่รู้แต่ว่าน่าจะวาสนาพี่ไผ่นะดูทรงใช่ทุกคนอย่าไปหาตัดนะขอร้อง <laughs> นี่เอ้ย ไปแล้วไอ้แสบไปแล้วให้ลูกไปได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอในงานอยู่แล้ว อาจารย์ใช่ไหม ไม่ให้ลูกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวลูกต้องอ่ะหนูเอาเลยเอาหนูเอาไง ดื้อมูกดื้อมูกมูก นี่ เห็นเปล่า ลูกไปแล้วนะคนเราไปไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้ลูกติดมง ลูกไปแล้วนะลูกไปแล้วจริง เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน มา เมื่อกี้มงมันอันนี้